ตามติดชีวิตดาววันนี้นะคะมาตามติดสาวมวยขาแดนซ์ Grand พันวรสและเพื่อนๆอย่าง Dew Tono Ritz และ Kwang เดอะสตาร์ค่ะ ซึ่งทุกคนพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดง ซึ่งเป็นสีมงคลของชาวจีนนะคะ เพื่อจะไปสร้างสีสันและความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ในงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนเยาวราช 2555 มังกรทองเบิกฟ้ามหาโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ Grand เดอะสตาร์นะคะ วันนี้นะคะวันที่ 23 มกราคมเป็นวันตรุษจีนนะคะ Grand นะคะก็เลย tag team กับเราเดอะสตาร์นะคะ ไปร้องเพลงมอบความสุขกับทุกๆคนที่ถนนเยาวราชนะคะ โอ้โห ตอนเช้าก็ไป sound check กันมาแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ขนาดยังไม่ใช่วัน ยังไม่ใช่เวลาจริงนะคะ เวลาจริงของเราคือตอน 4 ทุ่มนะคะ ค่อนข้างดึกมากเลยทีเดียว แต่ว่าก็ทราบมาว่ามีแฟนคลับไปรอแล้วอยู่ประมาณพอสมควรเลย แล้วก็มีคนที่อยากจะติดตามกับคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยนะคะ เราเดอะสตาร์ที่ tag team กันมาในวันนี้นะคะ ก็จะมี Grand นะคะ แล้วก็มีพี่ Kwang เดอะสตาร์นะคะ มี Ritz เดอะสตาร์นะคะ มีพี่ Tono เดอะสตาร์แล้วก็พี่ Dew เดอะสตาร์นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวนะคะและตื่นเต้นมากอยากจะบอกว่าเมื่อวานนี้นอนไม่หลับเลยทีเดียว ตื่นเต้น จริงๆว่าโอ้โห เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปถึงงานกันแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่งานแล้วนะคะที่เยาวราชนะคะ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆเราเดอะสตาร์นะคะ ที่ tag team กันมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ ก็มี Ritz เดอะสตาร์นะคะ มีพี่ Kwang เดอะสตาร์นะคะ แล้วก็มีพี่ Dew เดอะสตาร์และพี่ Tono เดอะสตาร์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอกันอยู่นะคะ ก็พี่ Dew เนี่ย ร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนออกจากตึกเนาะจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยร้องอยู่คนเดียว
ผมไม่ได้ยินหรอกเขาใส่หูฟัง
จำเนื้อเพลงไม่ได้เลยก็เมื่อกี้เราก็อยู่ในรถตู้เราก็ซ้อมนะทั้งเพลงคู่เพลงเดียวเพลงรวมเนาะ
บนรถอ่ะซ้อมทั้งพูดซ้อมทั้งร้องซ้อมทั้งเต้นอ่ะบนรถอ่ะ
ใช่
เต้นไม่ได้หรอ
เรามีโชว์อะไรพิเศษครับวันนี้
วันนี้ลิศยอมตัดเพลงลิศออกเพื่อเอามาพูด เพื่อ
จะพูดอย่างเดียว
ใช่ลิศยอมตัดเพลงลิศออกเพื่อเอาเวลามาพูด ต้องรอดูกัน
สำหรับพี่โน่ร้องเพลงอะไรครับวันนี้
ครับผมเขาไม่ร้องครับเขาไม่ร้องเลย คือผมมาดูแลน้องๆครับครับไม่ร้อง
เออ
ทำไมเดี๋ยวทำไมตอนแรกพี่ยังไม่หล่อทำไมพี่ต้องเก๊กหล่อพอกล้องมาฮะ มันเป็นโดยสัญชาตญาณ อ๋อสัญชาตญาณ
ฟังแต่ละคนตีกันแล้วก็เลยแอบว่าแบบพูดไม่ออกจริงๆ เพราะว่าเขาซ้อมกันคุณนู้นร้องนี้ร้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขนมาส่วน Kwang เนี่ยจริงๆเราก็มีเพลงที่ร้องเดี่ยวสองเพลงค่ะ เพลงยังโสดกับไปด้วยกันนะคะเพราะอยากให้สนุกสนุกเงี้ย
อ่ะแกนหลักวันนี้ร้องเพลง
Grand ก็มีมาฝากทั้งเพลงเพลงช้านะคะ แล้วก็เพลงเร็วด้วยตามสไตล์ Grand แล้วก็จะมีเพลงคู่
ไม่ต้องตามสไตล์แกหรอกใครก็ร้องเพลงช้าเพลงเร็วทั้งนั้นแหละมันก็มีเพลงอยู่สองแบบ
ก็เพลงของตัวเองไง
อ๋อ
ใช่
โอเค
ขอโทษแทนลิศด้วยนะครับผมไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่ ขอโทษแทนน้องผมด้วย
ครับ ปิดอีกแล้ว
นั่นแหละค่ะ
เอาตากล้องครับปิดมือถือด้วยครับ
เอาถามนิดนึงว่าวันงานวันตรุษจีนอย่างนี้เรามักจะนึกถึงอะไรกันในวันตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ย
หวัดดีอาม่า ไหว้อาม่าอากง
พ่อแม่พี่น้องหมวยๆอะไรอย่างงี้
อาม่าคุณเป็นไงบ้างเนี่ย
ญาติทุกคนอะไรนะครับ
ป่ะ
อาม่าคุณเป็นไงบ้างเนี่ย
ขอโทษครับ
สบายดีไหม
อาม่าสบายดีครับ
พี่ Kwang มีคำถามครับถามว่าพ่อแม่พี่น้องทำไมดูหมวยๆครับแต่ละคน
ว่า
หมวยๆขาวๆ
ญาติญาติหมวยๆขาวๆหุ่นดีๆอะไรเงี้ยครับ
หุ่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ญาติญาติของคุณครับจะไม่เจอแต่ละที
ท่านผู้ชมเชื่อหรือยังครับว่าผมอึดอัดจริงๆที่อยู่ในรถคันนี้ ครับผม
เราไม่มีอะไรแก้ต่างแทนนายแบบเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่สนไม่แคร์ไม่แคร์ไม่สน
ไม่คือญาติผมเขาจะผิวพรรณดีกันครับผมจะขาวหมวยๆผู้หญิงก็จะหมวยๆผู้ชายก็จะตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีผมที่ออกในยุโรปหน่อย
อาจารย์
อ๋อ ยุโรป อ๋อโอเค
ก็จะเหมือนกับลิศก็จะยุโรปแต่เป็นฝรั่งแคะ ฝรั่งพันเล็ก
อะไรคิดคล้ายๆแบบพวกม้าแคะลาผสมกับล่อ
ใช่ใช่ใช่ม้าแคระ
ม้าแคระอย่างเงี้ย
ครับผม
มันจะมีพุดเดิ้ลพันพลอย
ออกมาก็เลยเป็นริดแคระ
ริดแคระ
ครับ
ริดแล้วยังแคระอีกเหรอจะยิ่งเข้าไปใหญ่นะ
ครับ หนุ่มน้อยหน้ามนคนตะตุ่มสูงริดเดอะสตาร์ครับผม
โดยปกติแล้วแบบมีใครแบบที่มาเดินถนนเยาวราชไหมอะครับ
เคยผมมา
มาเนาะ
ใช่เพราะว่าอาหารของกินอร่อยมาก
คือทุกคนเขาจะแบบว่ามีอาหารจงอาหารจีนประจำใจอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ชายผมกินตะขบครับคือแบบเยาวราชไม่มาพวกอะไรนะพวกเกาลัดไม่รู้จักตะขบกับมะขามเปียกจิ้มกับข้าวเหนียวที่บ้านเขาชอบเขาไม่มาเยาวราช
เป็นไง
เป็นยังไงพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ผลเล็กๆกลมๆครับสีแดง อยู่บนต้นไม้
คุณไม่สับสนระหว่างตะขบกับเชอรี่เหรอคุณอาจจะกินเชอรี่ก็ได้นะ
ไม่สับสนครับเพราะว่า เชอรี่นี่จะไม่ขึ้นตาม
ป่าไผ่
ครับแต่ว่าตะขบนี่จะเป็นผลไม้พื้นเมืองครับถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนพวกราสเบอร์รี่ ครับของยุโรปเขา ทานแล้วก็จะผิวพรรณดี ตัวจะไม่แคะแกนเพราะว่าในนั้นจะมีสาร
ตัวจะไม่แคะแกนนะครับน้องๆต้องฟังไว้ต้องกินต้องกินต้องกิน
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็ใกล้เวลาโชว์ขึ้นทุกทีนะคะ เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเดอะสตาร์ด้วยแล้วกันนะคะ
เย้
ช่วงหน้านะคะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงห้ามพลาดค่ะ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ 100% แล้วครับเพราะว่าเตรียมกันมาเยอะมากซ้อมกันมาเยอะมากนะครับก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานนะครับกับเพลงนี้นะครับแต่ว่า ยังไงทุกคนก็ควรจะมีมารยาทนะครับในการบังกล้องอะไรเงี้ยนะ
ในช่วงที่มีเวลาก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตนะคะสาว Grand และเพื่อนๆต่างก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการซักซ้อมโชว์และทบทวนสคริปต์ก่อนจะขึ้นแสดงจริงค่ะ
ตอนนี้ก็ กำลังซ้อมนะคะทุกคนก็ลงมาจากรถตู้นะคะมาซ้อมมายืดเส้นยืดสายกันอยู่ในตอนนี้นะคะ Grand ก็มาซ้อมสคริปต์ของตัวเองด้วยนะคะว่าเราจะพูดว่าอะไรอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มาซ้อมเต้นกันนะคะดูจากบรรยากาศด้านหลังนะคะจะมีพี่ Tono คอยแอบอู้อยู่คนนึงไม่ยอมซ้อม
I L O V E
ทีแรกเหมือนตอนที่ซ้อมวงใช่ป่ะ U ทีแรกจะเอาอะไรอ่ะลงมาก่อนก็ได้ ลงมาก่อนก็ได้ เราค่อยคุยกันก็เป็นรูปหัวใจดีป่ะหรือว่าไม่เอาไม่ดีหรือว่าเป็นแค่หันหลังเข้าหากันจึ๊ก จึ๊ก อย่างนี้น่าจะดีกว่านะ เมื่อกี้ก็ซ้อมกับลิศนะคะก็เป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนคงเซอร์ไพรส์นะคะที่ลิศเนี่ยมาร้องเพลงสะกดใจกับ Grand นะคะก็ อยากจะบอกว่าลิศ อยากร้องเพลงสะกดใจมากคือความจริงแล้วเพลงนี้มันเป็นเพลงเดี่ยวของ Grand ที่จะต้องโชว์ในวันนี้แต่ลิศบอกว่าลิศ อยากร้องด้วย Grand ก็เลยโอเคลิศมาร้องด้วยกันจ้าแล้วก็มาคิดท่าเต้นอะไรกันเองด้วยอย่างงู้นอย่างนี้นะคะก็แหมซักซ้อมก็มาเป็นอย่างดีลิศเดอะสตาร์คะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ เราพูดเชือกรองเท้าอยู่
ไม่เป็นไรเราสบาย
จ้าว่าไงจ๊ะ
ก็จะถามลิศว่าพี่เขาอยากให้มาถามว่าลิศมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลงสะกดใจ ว่าทำไมลิศถึงอยากร้องหรืออะไรอย่างนี้
ที่อยากร้องเพลงนี้นะครับ ต้องช่วยซูมมาที่ตาผม เพราะว่า นักร้องเพลงนี้เนี่ย สวยมากจริงๆ เอ้ย ตอนเล่นไม่ใช่มันเป็นเพลงตอนนั้นที่แบบว่าติดตามเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วดูเดอะสตาร์5ก่อนที่จะมาประกวดเดอะสตาร์6แล้วชื่นชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากครับ พอเขาจบจากบ้านเดอะสตาร์มาปุ๊บนี่ก็ได้ฟังซิงเกิลแรกของเขาก็คือเพลงสะกดใจก็เลยชอบมากตอนนั้นแล้วกำลังอินไงช่วงนั้นคือแกเพิ่งจบไงกำลังอินก็เลยเข้าบ้านเดอะสตาร์6ปุ๊บก็เลยอยากร้องเพลงนี้
ใช่ปลื้มมากจริง
แล้วประเด็นคือ ตั้งแต่ลิศดูเดอะสตาร์มาคนเดียวที่ลิศโหวตให้นะครับก็คือ Grand เดอะสตาร์ครับ สองโหวต สองโหวต
เฮ้ยสองโหวตแล้วขอบคุณมาก
โหวตให้จริงโหวตให้จริง จริงต้องดีใจ
นี่แหละค่ะความในใจของริทเดอะสตาร์นะคะ
ครับคือระหว่างที่เราคุยกันอยู่จะมีคนคนหนึ่งทำหน้าแบบมันไส้อยู่ว่าแบบอะไร
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
จะอะไรเนี่ยกล้องหมุนไปกล้องหมุนไปกล้องหมุนไป
โอ้
โหเปลี่ยนหน้าทันที
ทันทีเลยอ่ะกล้องจับทันไหมคะเมื่อกี้น่ะ
ดีที่พูดดี
มายา มายา
ร้อนไหม
สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU.
คือชีวิตการออกงานของแกนงานหนึ่งเนี่ยเขาจะแต่งงานประมาณแต่งงานแต่งหน้าประมาณ5 รอบได้โป๊ะอยู่นั่นแหละว่าโป๊ะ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 
ไม่ใช่ก็สำอางมันหลุดง่ายอย่างนี้เราก็ต้องแต่งตลอด
แค่นี้ก็สวยแล้ว อยากให้เขาสอนแต่งหน้า เช่น อันนี้อะไรนะอันนี้อะไร อันนี้อะไรนะ
อ๋ออันนี้อายแชโดว์
อายแชโดว์อายแชโดว์ทาตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ก็อายแชโดว์
อายแชโดว์เหรอทาตรงไหนทาตรงนี้อีกเหรอ
นี่แหละค่ะ เดอะสตาร์
เขาก็ทำเป็นแต่งหน้าอยู่ให้เรามาถามนี่แหละอยากให้เราใกล้ชิด
กล้องโทรศัพท์ที่ กดลงมาอีกหน่อย
ปะค่ะเดี๋ยวเรากดมีค่ะ
ว่าแต่หรือไม่ดีแล้วดีแล้ว
เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้กับการซ้อมไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกจะหมดแรงก่อนที่จะขึ้นเนาะพี่ปานแอบนิดนึง
ซ้อมเยอะมากซ้อมหนักมากจนแบบเนาะ มันแบบลืมออมแรงเลย
ใช่ค่ะเพราะเราเต็มที่มากๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินไปที่เวทีนะคะ อะไรคะ
เหมือนจะมาช่วยพาเดินแต่ว่าเปล่าค่ะบ่อยแถวนี้แหละบ่อยแถวนี้แหละบ่อยแถวนี้แหละ
พี่ Kwang ว่าเป็นบ่อยอ่ะ
รู้สึกแก้ตัวว่าไงดีครับ
ก็ไม่เป็นไรครับผมถ้าเกิดว่าเป็นน้อง Kwang ว่า ผมได้ครับ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ 100%แล้วครับ เพราะว่าเตรียมกันมาเยอะมากซ้อมกันมาเยอะมากนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานนะครับกับทีมนี้นะครับ แต่ว่า ยังไงทุกคนก็ควรจะมีมารยาทนะครับ ในการบังกล้องอะไรเงี้ยนะ ชอบแกล้งน้อง
เก็บเสียงไว้
Kwang นะครับ ใส่ชุดแดงก็ดูดี มีสง่าราศีครับ อยากให้กล้องจับมาที่ปลายเท้าของเขาก่อน ไล่ขึ้นมาถึงหน้า อ่ะท่านผู้ชมลำบากใจแล้ว ว่าเอ๊ะ เมื่อกี้อะไรหน้าอะไรเท้าขอโทษ ผมไม่เล่นแล้ว
นี่ก็เป็นความสนุกสนานแบบเรียกน้ำย่อยนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดโชว์สุดพิเศษบนเวทีรออยู่ค่ะ
Oh yeah! Free man free man แฟนไม่มี
หลังจากที่เหล่าเดอะสตาร์ได้เตรียมความพร้อมกันไปแล้วนะคะ เมื่อขึ้นเวทีคอนเสิร์ตจริงจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ รู้สึกดีใจครับผมรู้สึกยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นแล้วก็ รออยากจะออกไปมอบความสุขให้คนเวลาจำและจำไม่เนี่ยแล้วมันจะรู้สึกดีว่าเฮ้ย โชคดีแค่ไหนแล้วที่เป็นนักร้องได้กำไมค์ได้ร้องเพลงสร้างความสุขเดี๋ยวค่อยติดตามกันหน้าเวทีว่าจะเป็นยังไง รับความสุขจากผมไปด้วย
น้องๆเดอะสตาร์ค่ะ Tono Ritz Dew Grand Kwang ค่ะ
เอาเป็นว่า สนุกด้วยกันแล้วกันนะ มาทำอะไรมันร่าเริง มาทำชีวิตให้มีชีวา มาเลยมาเลยมาด้วยกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย When you say goodbye ใช่ได้ก็แค่ตะโกนออกไปว่า เคยบอกตัวเอง
ว่าต้องมีสักวัน
ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเอง เยี่ยมมาก แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร
คือใจนะมันแบบว่าควบคุมอะไรไม่ได้จริงๆไอ้ที่ซ้อมมาเนี่ย
เหนื่อย ไม่มันสดไง
ใช่มันรู้สึกว่า
มันสดแล้วมันก็รู้สึกดีนะ
ใช่คือตอนแรก Kwang กับพี่ Dew ซ้อมกันตั้งแต่ในรถค่ะจนมาถึงที่นี่แล้วพอซ้อมมันก็เป็นแบบนี้มันไม่เคยเหมือนกันสักครั้งเดียวแล้วพอขึ้นไปก็ไม่เหมือนกันอีกรู้สึกดีใจจังที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ปลื้มไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ใจตอนนี้นี่อยู่ที่เวทีแล้วนะครับ อยากขึ้นมากๆเลย
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ แล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วมัน อึดอัด มันอยากออกไปครับผม
ทุกคนครับทุกคนครับ Grand ครับ
จ้า
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งทุกคนและ Grand รอแป๊บหนึ่ง ลิศขอสัญญกรรมเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเพื่อ Grand ก่อนครับ
ลิศเดี๋ยวสิลิศ อ้าวทำไมล่ะ เออ ลิศเปลี่ยนไปมากอ่ะ ลิศพอแล้วลิศเยอะเยอะ
โอ้โห สวัสดีครับ Grand
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
สบายดี
หล่อขึ้นไหมอ่ะ
มาก มากจริงๆลิศพักก่อนลิศพักก่อนลิศใจเย็นๆ
โอ้โห
คืออย่างนี้คือหน้าตามันก็โอเคนะแต่ทำไมเสียง เปลี่ยนเสียงได้ดีกว่าเสียงไม่เข้ากับหน้ามากเลยอะจริงๆไปเปลี่ยนเสียงมาลิศโอเคไหม
เฮ้ย ไม่ตาย
ไม่ตาย
วาย หมอศัลยกรรมให้ผิดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมกลับมาเป็นอย่างนี้อะ
คือว่า
เห็นหล่อสั่งใจ
อยากจะบอกว่า สวัสดี ชิเมียเจ้าใจ อ่าฮะอ่าฮะเอาอ่าฮะอ่าฮะเอา โอ้ Grand แกรนแกรน
ค่ะ
ริทมีอะไรจะบอก
ค่ะ
ริทเนี่ย
บอก
ชอบเพลงสะกดใจมาก
อ๋อ
ริทมีท่าเต้น อยากจะมามอบให้ Grand
อ๋ออ๋อ
ริทจะเอามือซ้ายขึ้นมา
อ๋อฮะ
เอาลงไปเอาลงไปอีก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  แล้วริทอยากจะบอกว่า Oh yeah ฟรีแมนฟรีแมนแฟนไม่มีอยากให้ฟรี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 เรารักกันอยู่ไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนเยาวราชนะคะ ที่เหล่าเดอะสตาร์ได้มามอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับทุกคนบนถนนเยาวราชแห่งนี้ค่ะ แล้วกลับมาติดตามรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.และออกอากาศซ้ำในเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง Act Channel ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ Grand ก็อยากจะขออวยพรนะคะ ให้ชาวไทยหรือชาวจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีนทุกคนเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะเฮงเฮงเฮงนะคะร่ำรวยนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ยังไง Grand ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการทำทุกเรื่องเลยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ อยู่ติดตามดูตามติดชีวิตดาวของ Grand ในวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณที่ติดตามผลงานของพวกเราเดอะสตาร์มาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย